งานถัดมานะครับที่พี่โนบิตะจะทำให้พวกเราดูกันเป็นโครงงานสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็จะเป็นโครงงาน 7 Segment แสดงผลหน่วงเวลาดับนะครับ เรามาเตรียมรายการอุปกรณ์ที่จะใช้ทดลองกันนะครับ อันดับแรกนะครับ แผ่น protoboard ขนาด 390 จุดเชื่อมต่อครับ ตัวต้านทานค่าคงที่ค่า 5.1 กิโลโอห์มนะครับ เขียวน้ำตาลแดงทองครับ ตัวต้านทานค่าคงที่ค่า 100 โอห์มนะครับ น้ำตาลดำน้ำตาลทองครับ ตัวเก็บประจุอิเล็กทรอไลต์นะครับ ค่า 100 ไมโครฟารัด 16 โวลต์นะครับ ขาสั้นเป็นลบ ขายาวเป็นบวกนะครับ หรือดูที่ตัวถังก็ได้นะครับ ที่เป็นแถบนะครับ จะเป็นขั้วลบครับ ทรานซิสเตอร์เบอร์ C9012 1 ตัวครับ 7 segment ชนิด Common Anode 1 ตัวครับ แล้วก็สายไฟเชื่อมต่อวงจรครับ แล้วก็แบตเตอรี่ 3 โวลต์ครับ แล้วก็ไมโครสวิตช์นะครับ 1 ตัวครับ จากนั้นนะครับให้เราต่อวงจรตามรูปที่ 6:93 ลงบนแผ่น protoboard ตามตำแหน่งนะครับ เมื่อประกอบวงจรเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้วงจร 7 segment แสดงผลหน่วงเวลาดับแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับพี่โนบิตะคุงก็จะป้อนแบตเตอรี่ 3 โวลต์เข้ากับวงจรนะครับ จากนั้นนะครับพี่โนบิตะก็จะกดสวิตช์ S1 นะครับ เนี่ยครับ 7 segment ก็จะแสดงผลเป็นหมายเลข 8 แบบนี้นะครับ อ้าวโอเคนะครับ เดี๋ยวพี่โนบิตะมาสรุปผลการทดลองนะครับ เมื่อต่อวงจรตามรูปที่ 6:93 นะครับ และต่อแบตเตอรี่เข้ากับวงจร สังเกตที่ 7 segment คือขณะนี้จะยังไม่แสดงผลออกมาเนื่องจากทรานซิสเตอร์ Q1 ยังไม่นำกระแส ก็เสมือนว่าเป็นการเปิดวงจร เหมือนกับว่าที่ขา common ของ 7 segment ไม่ได้ต่อกับขั้วบวกของแบตเตอรี่ เมื่อกดสวิตช์ S1 จะทำให้กระแสสามารถไหลผ่านสวิตช์ S1 และไหลผ่านตัวต้านทาน R1 ไปไบอัสที่ขาเบสของทรานซิสเตอร์ Q1 ทำให้ทรานซิสเตอร์ Q1 นำกระแส เมื่อทรานซิสเตอร์ Q1 นำกระแสก็ส่งผลให้ทรานซิสเตอร์ Q2 นำกระแสด้วย เมื่อทรานซิสเตอร์ Q2 นำกระแส ก็เสมือนว่าทรานซิสเตอร์ Q2 เป็นสวิตช์ตัวหนึ่งที่ต่ออยู่ ทำให้กระแสไฟฟ้าสามารถไหลผ่านไปได้ 7 segment จึงติดสว่างขึ้น ในขณะที่เรากดสวิตช์ S1 นั้นกระแสไฟฟ้าส่วนหนึ่งก็จะไหลไปชาร์จประจุให้กับ C1 เมื่อเราปล่อยสวิตช์วงจรก็ยังสามารถทำงานต่อไปได้เนื่องจากตัวเก็บประจุ C1 จะคายประจุออกมาและวงจรสามารถทำงานต่อไปได้จนกว่าตัวเก็บประจุ C1 จะคายประจุหมด โอเคครับ พี่โนบิตะก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอมเมนต์กำลังใจให้พี่โนบิตะได้นะครับ วันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่วันจันทร์ครับ สวัสดีครับ